สวัสดีครับวันนี้นะครับน้องฟิวจัดมาให้เลยนะครับกับกระบะแคปอีซูซุหรือว่าจะเป็นกระบะสี่ประตูนะครับเคยที่แบบกำลังมองหาอยู่นะครับเป็นรถ อีซูซุนะครับไม่ควรพลาดเลยดูคลิปนี้นะครับ ในส่วนของกระบะอีซูซุนะครับวันนี้น้องฟิวพามาให้ชมในส่วนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับไม่เริ่มต้นเพียงหลักหมื่นนะครับเป็นกระบะแคปแล้วก็เป็นกระบะสี่ประตูนะครับราคากระบะแคปอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทปียี่สิบเอ็ดนะครับส่วนสี่ประตูราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นี่มาชมในส่วนของกระบะแคปกันก่อนนะครับ ในส่วนของกระบะแคปตัวนี้มาในส่วน ส่วนของเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับโฉมหน้าพลิกโลกแบบนี้เลยนะครับนี่ ปีไม่ไม่น้อยนะครับโฉมหน้าเป็นตัว อีซูซุโครเมียมนะครับ ด้านล่างมาในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับปรุงแต่งใส่ไฟตัดหมอกได้นะครับตัวไฟไม่มีคราบเหลืองแต่อย่างใดนะครับตัวรถในส่วนของสีขาวนะครับ มาชมในส่วนของตัวแม็กโตนะครับล้อแม็กเราใส่ไม่ให้ทั้งสี่เส้นนะครับเป็นล้อแม็ก เอส เอส อาร์ เลยนะครับนี่ตัวแม็ก แม็กไม่ยางไม่นะครับคือสวยมากยางปียิปซี่นะครับตัวนี้ราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาในส่วนของคิวกันซาดนะครับตัวนี้เปิดแคปได้เก้าสิบองศาเลยนะครับคือสภาพเกรด A เลยนะครับ นี่เดี๋ยวพาดูรอบๆคันก่อนนะครับ อ่า ด้านล่างปรุงแต่งด้วยเหล็กค้ำลบปลายให้นะครับนี่สวยมากตัวนี้โลเตียแต่งซิ่ง ขวัญใจพี่น้องทุกคนเลยนะครับอ่าเดี๋ยวน้องฟิวพาไปชมในส่วนของภายในรถกัน ตัวนี้คือรถเพิ่งเข้ามาสวยมากๆเลย อ่าในส่วนของภายในนะครับตัวเบาะมาในส่วนของเบาะผ้านะครับรอยตะเข็บสีขาวแบบนี้เลยนะครับนี่ อ่ากุญแจนะครับเป็นธรรมดาเดี๋ยวเปิดให้ดูเลขไมล์นิดนึงนะครับ ในส่วนของเลขไมล์นะครับ เลขไมล์เพียงสามหมื่นนะครับเลขไมล์น้อยมากนะครับตัวเกียร์เป็นเกียร์ หกสปีดแบบนี้เลยนะครับนี่ เปิดแคปได้เก้าสิบองศานะครับนะครับเปิดแคปไปดูหน่อย นี่สวยมากเลยนะครับใครที่แบบชอบตัวนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยกับกระบะอีซูซุดีแม็กนะครับ มาในส่วนของคันต่อไปนะครับเป็นสี่ประตูแบบนี้เลยนะครับปียิบซ่องหมื่นหมื่นเก้าห้าเส้นสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับล้อแม็กก็เป็นแม็กไม่เหมือนกันนะครับยางไม่เกกลองให้ทั้งสี่เส้นนะครับตัวนี้ อ่าสนใจกันได้ชอบกันได้ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ อ่า ได้ล้อแม็กไม่นะครับนี่แม็กไม่ยางไม่นะครับ ยางปีบซี่นะครับยางไม่ถูกเส้นเลยนะครับมาในส่วนของคิวกันซาดนะครับด้ามจับเป็นสีดำนะครับมีฝ้าครอบกันรอยเป็นโครเมียมนะครับนี่แบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของภายในนะครับเป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูเหล็กใหม่นิดนึงตัวนี้ ตัวนี้เล็กไม่เพียงหมื่นเก้านะครับหน่วยมากๆเป็นหน้าจอ touch screen แบบนี้เลยนะครับนี่เกียร์หก speed เบาะผ้าระบายความร้อนได้ดีมากนะครับนี่ ตัวนี้เป็นกระบะสี่ประตูนะครับ อ่าให้ดูในส่วนของด้านล่างนะครับ นี่เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะครับ แต่งเป็นเหล็กค้ำล็อกปลายให้ทุกคันนะครับใครสนใจชอบคันไหนนะครับติดต่อสอบถามน้องกับฟิวได้เลยนะครับใครชอบคันไหนนะครับไม่ควรพลาดเลยกับ อีซุซุ ดีเม็ก นะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับ อ่า สำหรับใครที่สนใจสองตัวนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามน้องกับฟิวได้นะครับทางเบอร์ศูนย์หกห้านะครับเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์หกแปดเก้านะครับติดต่อห้าน้องกับฟิวได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวน้องกับฟิวมีรถมากมายให้ชมนะครับนี่สนใจกันได้ชมกันได้ก็ติดต่อมานะครับบ๊ายบาย